ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เธอคือว่าที่ภรรยาของอาจารย์ของคุณ JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง คุณผู้อาวุโสที่หนึ่งอยากจะถึงผมอย่างคลุ้มคลั่งกับสิ่งที่ได้เห็นเพียงแต่มือไม้ของเขาไม่ว่างเพราะต้องรับมือกับการทดสอบสายฟ้า นี่มันการทดสอบสายฟ้าของคุณนะ ผมมาฆ่าคุณไม่ได้มาช่วยคุณปัดป้องสายฟ้า ผู้อาวุโสที่หนึ่งโมโหเสียจนครุ่นคิดถึงวิธีที่จะสังหารชายหนุ่มให้ได้แต่ยังไม่ทันจะคิดตกสายฟ้าอีกสายหนึ่งก็มุ่งหน้ามาทางเขา คราวนี้มันใหญ่กว่าคราวก่อนขนาดยังไม่ทันจะได้เข้าใกล้พลังจากสายฟ้านั้นก็แทบจะฉีกเขาเป็นชิ้นๆแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเพ่งสมาธิกับการรับมือกับสายฟ้าต่อไป ไม่ช้าร่างของเขาก็ดำปิดปีขึ้นเรื่อยๆรังสีก็เริ่มจะอ่อนแรงลง การทดสอบสายฟ้าครั้งนี้ทรงพลังยิ่งกว่าการทดสอบสายฟ้าของวรยุทธ์ขั้นก้าวสู่จักรวาลเสียอีกแม้ผู้อาวุโสที่หนึ่งจะมีวรยุทธ์เหนือกว่าขั้นก้าวสู่จักรวาลแล้วแต่ก็ยังรับมือกับพละกำลังระดับนี้ได้ยาก ไม่นานเขาก็รู้สึกว่าเลือดภายในร่างกายเริ่มจะเดือดพล่านเพราะสายฟ้าที่ทำลายการป้องกันตัวของเขาและเริ่มจะซึมซับเข้าไปในร่างกายอวัยวะภายในก็ได้รับความบอบช้ำผู้อาวุโสที่หนึ่ง ถึงตอนนี้จางวาบูเฉินก็กลับมาจากการควบคุมหอคอยตระกูลจาง เขาคาดว่าจะได้พบกับร่างไร้ชีวิตของจางเซเวียนกองอยู่กับพื้นแต่กลับตรงกันข้ามไม่เพียงชายหนุ่มจะยังมีชีวิตกลับเป็นผู้อาวุโสที่หนึ่งที่ตกอยู่ในสภาพใกล้ตายเสียเอง ภาพนั้นทำให้เขายืนตัวแข็งทื่อไม่แน่ใจว่าควรทำอย่างไร อย่ามากังวลกับผมเลยรีบไปฆ่าเจ้าจางเซเวียนนั่นเขาตายเมื่อไหร่การทดสอบสายฟ้าก็จะหายไปเองผู้อาวุโสที่หนึ่งตะโกนอย่างร้อนรนขณะปัดป้องสายฟ้าต่อไป ค่ะขอรับผมเข้าใจแล้วรู้ดีว่าเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินจางวาบูเฉินรีบหันไปหาจางเซเวียน ตอนนี้อีกฝ่ายกำลังนั่งอยู่กับพื้นราวกับคนเมาร่างของเขาส่ายไปมาไม่หยุดนานๆครั้งก็จะมีอาการตัวสั่นออกจะน่าประหลาดที่ได้เห็นภาพแบบนั้น เร็วเข้าฆ่ามันผู้อาวุโสที่หนึ่งเร่ง เมื่อได้ยินเสียงสั่งการจางวาบูเฉินกัดฟันและพุ่งเข้าไป เรียงงง ยังไม่ทันที่จางวาบูเฉินจะถึงตัวจางเซเวียนหรือทันได้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นก็พบว่าตัวเองทรุดฮวบลงกับพื้นอย่างอ่อนแรงร่างของเขาดำเยี่ยมตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าสายฟ้าสายหนึ่งฟาดเปรี้ยงเข้าใส่เขาเช่นกัน อ้าก็กกกกมันเกิดบ้าบออะไรขึ้นที่นี่ผู้อาวุโสที่หนึ่งร้องโหยหวนอย่างคลุ้มคลั่ง เอาจริงๆสิทำไมการทดสอบสายฟ้าถึงดูเหมือนจะปกป้องหมอนั่น ในการทดสอบสายฟ้าทั่วไปสายฟ้ามีแต่จะตั้งหน้าตั้งตากำจัดนักรบที่เรียกมันมาแล้วทำไมการทดสอบสายฟ้าครั้งนี้ถึงมุ่งมั่นปกป้องชายหนุ่มขนาดนั้นเห็นชัดเลยว่ามันเล่นงานทุกคนที่พยายามโจมตีเขา และเท่านั้นยังไม่จบ ขณะที่สายฟ้าเล่นงานพวกเราอย่างไม่หยุดหย่อนมันกลับปล่อยให้แกพักผ่อนอย่างสบายใจอยู่กับพื้นนี่มันบ้าอะไร จางวาวูเฉินไม่ทันระมัดระวังตัวเพราะการโจมตีอย่างกระทันหันแต่เขาก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วและพุ่งเข้าใส่จางเซเวียนอีกเขารู้ดีว่าต้องสังหารชายหนุ่มให้ได้เพื่อให้ทุกอย่างสิ้นสุดลงแต่ยังไม่ทันจะได้เข้ากลออีกฝ่ายสายฟ้าอีกสายหนึ่งก็ฟาดเปรี้ยงใส่เขาอีกครั้งทำให้เขาหงายหลังลงไปกองกับพื้น ไม่เพียงเท่านั้นราวกับมันจะกลัวว่าเขาจะลุกขึ้นได้สายฟ้านับไม่ถ้วนตรงเข้าโจมตีเขาอย่างรวดเร็วในชั่วพริบตาร่างของจางวาอูเฉินก็มีกลิ่นเนื้อไม่โชยออกมาราวกับเป็นบาร์บีคิว ผู้อาวุโสที่หนึ่งถึงผมตัวเอง การทดสอบสายฟ้าจงใจทำแบบนี้แน่นอน ผู้อาวุโสที่หนึ่งผู้อาวุโสที่สาม ในตอนนั้นความปั่นป่วนวุ่นวายก็เกิดขึ้นกับเหล่าผู้อาวุโสอีกสิบกว่าคนของตระกูลจางเมื่อพวกเขาเห็นภาพตรงหน้าก็ได้แต่อ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง ผู้อาวุโสที่หนึ่งหน้าซีดเมื่อเห็นคนเหล่านั้นเขาตะโกนก้องอย่าเข้ามานะ แต่โชคร้ายที่คำเตือนของเขามาช้าไปยังไม่ทันที่ผู้อาวุโสทั้งกลุ่มจะรับรู้คำเตือนของผู้อาวุโสที่หนึ่งสายฟ้าอีกระลอกก็ฟาดเข้าใส่พวกเขา และก็เหมือนกับที่ผ่านมาทั้งกลุ่มล้มกลิ้งลงกับพื้นอย่างหมดสภาพเกิดเป็นภาพที่ชวนสังเวช ทำไมทำไมกันนี่ เห็นผู้อาวุโสที่ล้มระเนระนาดอยู่รอบตัวและความพินาศวอดวายที่กินพื้นที่มหาศาลผู้อาวุโสที่หนึ่งร้องโหยหวนออกมาด้วยความทุกข์ใจ ยี่สิบ ปีก่อนเซียนดาบเมืองก็คลุ้มคลั่งและสร้างความเสียหายรวมทั้งทำร้ายผู้อาวุโสมากมายจนได้รับบาดเจ็บแต่หากเปรียบเทียบกับสิ่งที่เกิดตอนนี้ความเสียหายในครั้งนั้นแทบจะไม่มีอะไรเลย สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นความพินาศวอดวายแล้วเรียกว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จะดีกว่า จางเซเวียนตระกูลจางของเราจะไม่มีวันให้อภัยแกเลยฉันจะไม่มีวันให้อภัยแกผู้อาวุโสที่หนึ่งตะโกนอย่างเกรี้ยวกราดขณะกระอักเลือดออกมากองหนึ่ง เลือดที่กระอักออกมานั้นดูจะบรรเทาความแน่นหน้าอกของเขาไปได้บ้างเขากระทืบเท้าและพุ่งเข้าใส่จางเซเวียน ต่อให้วันนี้เราต้องตายเพราะการทดสอบสายฟ้าเราก็ขอสาบานว่าจะฉีกมันให้เป็นชิ้นๆให้ได้ ระหว่างที่เขาเคลื่อนไหวสายฟ้าก็ฟาดเข้าใส่ร่างของผู้อาวุโสที่หนึ่งอย่างต่อเนื่องผู้อาวุโสที่หนึ่งพยายามมองตัวไว้ให้มากที่สุดเพื่อปกป้องอวัยวะสำคัญและลดผลกระทบจากสายฟ้าเขาจะต้องรับมือกับอาการบาดเจ็บสาหัสแต่ด้วยระดับวรยุทธ์ของเขาก็ยังพอจะรับไหว ไม่ว่าจะต้องเจอกับอาการบาดเจ็บสาหัสแค่ไหนเขาก็ตั้งใจว่าจะต้องสังหารเจ้าหนุ่มคนนั้นเพื่อบรรเทาความคลุ้มคลั่งของตัวเองให้ได้ ทันทีที่ชายหนุ่มถูกฆ่าทุกอย่างก็จะคลี่คลาย หมอนั่น จางเซเวียนที่นั่งมึนงงอยู่กับพื้นเห็นผู้อาวุโสที่หนึ่งกำลังเสี่ยงตายเพื่อจะฆ่าชีวิตเขาเขาได้แต่ส่ายหัว ตาเฒ่านั่นเสียสติหรือเปล่า อันที่จริงจางเซเวียนก็อยู่ในสภาพร่อแร่เช่นกันถ้าผู้อาวุโสที่หนึ่งเล่นงานเขาเขาคงไม่มีทางตอบโต้ เพื่อลดความรุนแรงของสายฟ้าเขาต้องซึมซับพลังงานสายฟ้ามากจนเกินขนาดเข้าสู่จิตวิญญาณต้นกำเนิดแม้เขาจะยังสามารถใส่จิตวิญญาณต้นกำเนิดกลับคืนเข้าสู่กายเนื้อได้ด้วยศาสตร์การปลดปล่อยมิติเทียบฟ้าแต่ความไม่สมดุลกันระหว่างจิตวิญญาณต้นกำเนิดกับกายเนื้อก็ทำให้เขาแทบจะรับมือกับมันไม่ไหวแม้จะลุกขึ้นยืนก็ยังเป็นเรื่องยาก อสูรมังกรบาดาลอสูรเพลิงนรกไปจัดการเขาให้ฉันที รู้ดีว่าไม่มีทางหนีรอดจางเซเวียนนวดหว่างคิ้วอย่างกลุ้มใจขณะสั่งการอสูรทั้งสอง ฟึบ ทั้งสองตัวพุ่งออกมาจากรังนางพญามดและตรงเข้าใส่ผู้อาวุโสที่หนึ่งเพื่อยับยั้งการโจมตีของอีกฝ่าย อย่าขวางทางฉันไม่อย่างนั้นฉันจะไม่ปราณีพวกแกละนะผู้อาวุโสที่หนึ่งจ้องอสูรระดับเซียนทั้งสองตัวด้วยในตาที่เย็นเยียบเสียยิ่งกว่าเลือดเย็นๆในร่างของมันเสียอีก เขาเคาะนิ้วไปข้างหน้าแล้วฝ่ามือขนาดใหญ่สองฝ่ามือก็พุ่งเข้าใส่อสูรระดับเซียนทั้งคู่ ปัง อสูรเพลิงนรกกับอสูรมังกรบาดาลไม่ได้ล่าถอยเพราะการโจมตีของผู้อาวุโสที่หนึ่งด้วยการโจมตีอันแข็งแกร่งที่สุดของพวกมัน มันใช้ศีรษะปะทะพลังฝ่ามือนั้นแล้วทะเลเพลิงก็โอบล้อมพื้นที่โดยรอบ ด้วยความพินาศวอดวายที่เกิดขึ้นไปทั่วแม้แต่จางจิ้วเซียวซึ่งกำลังเยียวยาอาการบาดเจ็บของเขาก็ยังรู้สึกได้ ห้องที่เขาอยู่นั้นเป็นห้องหนึ่งในบรรดาตึกไม่กี่ตึกที่มีค่ายกลอันทรงพลังปกป้องไว้แต่เมื่อเขาเดินออกมาจากห้องและเห็นเศษซากปรักหักพังที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นตึกรามบ้านช่องสูงตระหง่านเขาก็ถึงกับจังงังไป ท่านอาจารย์ความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัวของจางจิ้วเซียวทันทีเขารีบพุ่งไปยังใจกลางของความพินาศวอดวายนั้น ไม่ช้าก็เห็นจางเซเวียนนั่งหน้าซีดอยู่กับพื้นร่างงนเงนไปมาเขารีบพุ่งเข้าไปพยุงร่างของอีกฝ่าย ทะท่านอาจารย์คุณเป็นอะไรไหมเกิดอะไรขึ้นจางจิ้วเซียวถามอย่างร้อนใจ แม้เขาจะเป็นสมาชิกคนหนึ่งของตระกูลจางแต่ก็ไม่ได้รับความสนใจและถูกละเลยมาตลอด เพราะเป็นเพียงทายาทของครอบครัวสาขาตระกูลจางไม่เคยมองเขาเป็นสมาชิกคนหนึ่งของตระกูลและเพราะเหตุนั้นเขาจึงไม่ได้ถือว่าตัวเองมีความสำคัญอะไรกับตระกูลจางความภักดีของเขาที่มีต่อตระกูลจางนั้นถือได้ว่าตื้นเขินมาก ดังนั้นแม้เมืองโออารูราจะพังทลายเป็นหน้ากลองแต่สิ่งที่ทำให้เขาเป็นกังวลมากกว่าก็คือสภาพอ่อนแรงที่ท่านอาจารย์ของเขาเป็นอยู่ในตอนนี้ ผมไม่เป็นไรแค่ไม่ชินเท่านั้นได้พักสักหน่อยก็คงดีขึ้นจางเซเวียนโบกมืออย่างอ่อนแรง จิตวิญญาณที่ทรงพลังย่อมมีปัญหาในการหลอมรวมเข้ากับกายเนื้อนี่คือสิ่งที่เขารับรู้เมื่อนานมาแล้วด้วยเหตุนี้เขาจึงระมัดระวังที่จะไม่ซึมซับพลังจิตวิญญาณมากจนเกินไปถ้าไม่ใช่เพราะสภาวะฉุกเฉินเขาคงจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนี้แน่ เมื่อได้ยินว่าท่านอาจารย์ไม่เป็นอะไรจางจิ้วเซี่ยวถอนหายใจอย่างโล่งอกและพูดว่าท่านอาจารย์ผมจะปกป้องคุณเอง ขอบคุณมากจางเซเวียนพยักหน้าก่อนจะหลับตาเขารีบขับเคลื่อนศาสตร์การปลดปล่อยมิติเทียบฟ้าเพื่อลดแรงกดดันที่จิตวิญญาณต้นกำเนิดออกฤทธิ์ต่อกายเนื้อของเขา แต่ถึงอย่างนั้นอาการปวดหัวก็ยังรุนแรงราวกับสมองจะหลุดออกมารู้ดีว่าคงไม่อาจฟื้นตัวได้ในระยะเวลาอันสั้น เขาจึงส่ายหน้าและหลับตาลงอีกครั้ง การแก้ปัญหานี้ย่อมไม่ง่ายไม่อย่างนั้นที่ผ่านมาเขาคงจะไม่ต้องสลบไปเพราะเหตุการณ์แบบนี้ จางจิ้วเซี่ยวในเมื่อทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็คงไม่มีช่องทางที่ผมกับตระกูลจางจะไกล่เกลี่ยกันได้อีก ดังนั้นจึงมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากขอฝากฝังกับคุณไว้ก่อนจางเซเวียนพูดอย่างเคร่งขรึม ท่านอาจารย์พูดมาเลยจางจิ้วเซี่ยวตอบ ด้วยความบริสุทธิ์ของสายเลือดของคุณผมเชื่อว่าตระกูลจางคงจะส่งคุณเข้าแต่งงานกับบองค์หญิงน้อยแห่งตระกูลหลัวแน่ถ้าเกิดเรื่องนั้นขึ้นคุณจะต้องไม่ตอบตกลงนะไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆทั้งนั้นจางเซเวียนพูด ผมเข้าใจแล้วจางจิ้วเซี่ยวพยักหน้าเขารอให้อาจารย์พูดต่อแต่อีกฝ่ายไม่ได้พูดอะไรเขาจึงซักถามด้วยความงุนงงท่านอาจารย์มีเพียงเท่านี้หรือผมถามหน่อยได้ไหมว่าทำไมผมถึงแต่งงานกับบองค์หญิงน้อยแห่งตระกูลหลัวไม่ได้ ท่านอาจารย์ของเขาใช้น้ำเสียงเคร่งเครียดเพียงเพื่อจะบอกเขาในเรื่องเล็กๆแค่นี้ ทำไมหรือนั่นก็เพราะจางเซเวียนจ้องหน้าจางจิ้วเซี่ยวอย่างตั้งใจก่อนจะพูดต่อ องค์หญิงน้อยแห่งตระกูลหลัวคือว่าที่ภรรยาของอาจารย์ของคุณ ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ้าอยากขอความช่วยเหลือ ว่าที่ภรรยาจางจิ้วเซี่ยวถึงกับผงะ ด้วยชื่อเสียงลือกระฉ่อนขององค์หญิงน้อยแห่งตระกูลหลัว จึงเป็นธรรมดาที่จางจิ้วเซี่ยวจะเคยได้ยินเรื่องของเธอเขารู้ว่าองค์หญิงน้อยมั่นหมายกับทายาทน้อยแห่งตระกูลจางไว้แล้วแต่ใครจะไปคิดว่าท่านอาจารย์ของเขาคนนี้คือชายผู้ยืนอยู่ตรงกลางระหว่างทั้งคู่ นั่นอธิบายได้ว่าทำไมองค์หญิงน้อยถึงพูดว่าเธอมีคนที่เธอชอบแล้วไม่ต้องสงสัยเลยว่าท่านอาจารย์ของเขาคงจะพยายามทำลายทุกสิ่งในตระกูลจาง อันที่จริงเมื่อลองคิดดูครั้งแรกที่เขากับอาจารย์พบกันท่านอาจารย์ก็ซ้อมเขาเสียแล้ว ลงท้ายเรื่องนี้ก็คือเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ท่านอาจารย์วางใจเถอะในเมื่อตอนนี้ผมรู้แล้วว่าองค์หญิงน้อยเป็นว่าที่ภรรยาของคุณผมก็จะไม่ล้ำเส้นต่อให้ต้องถูกซ้อมจนถึงตายก็ตามจางจิ้วเซี่ยวรีบประสานมือ เป็นอาจารย์วันหนึ่งเป็นบิดาชั่วชีวิตในเมื่อท่านอาจารย์ก็เทียบเท่ากับท่านพ่อของเขาว่าที่ภรรยาของท่านอาจารย์ก็ย่อมเป็นว่าที่ท่านแม่ของเขาเช่นกันต่อให้ใครมาเพิ่มความกล้าหาญให้เขาอีกสิบเท่าเขาก็ไม่กล้าแต่งงานกับแม่ของตัวเองหรอก ดีแล้วจำเอาไว้ให้ดีก็แล้วกันจางเซเวียนถอนหายใจเฮือกใหญ่ รู้ดีว่าคงอยู่แบบนี้ได้ไม่นานทั้งๆที่ยังเวียนหัวจางเซเวียนก็พยายามลุกขึ้นยืนในตอนนั้นเขาพลันรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างจึงรีบสะบัดข้อมือและตราสัญลักษณ์อันหนึ่งก็ปรากฏ ตราสัญลักษณ์หัวหน้าปูชนีสถาน ตอนนี้มันปล่อยแสงนวลนวลราวกับบางอย่างเกิดมีชีวิตขึ้นมา เขาเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ครั้งหนึ่งแล้วซึ่งก็เป็นตอนที่เขาก้าวขึ้นเป็นปรมาจารย์ระดับแปดดาวได้สำเร็จและทำลายฉนวนชั้นแรกของตราสัญลักษณ์ได้เป็นไปได้หรือไม่ว่าฉนวนชั้นที่สองถูกทำลายไปแล้ว จางเซเวียนจ้องดูตราสัญลักษณ์อย่างถี่ถ้วนเขารู้สึกได้ถึงรังสีอันทรงพลังที่แผ่ออกมา มีสามเงื่อนไขที่เราต้องทำให้ได้เพื่อปลุกตราสัญลักษณ์หัวหน้าปูชนีสถานอย่างแรกก็คือต้องได้เป็นปรมาจารย์ระดับแปดดาวอย่างที่สองคือสำเร็จวรยุทธ์ระดับเซียนขั้นแปด จางเซเวียนพยักหน้าอย่างเข้าใจถึงเราจะยังฝ่าด่านวรยุทธ์ไปเป็นนักรบระดับเซียนชั้นแปดไม่ได้จริงๆแต่ในแง่ของประสิทธิภาพการต่อสู้และความเข้าใจเรื่องกฎเกณฑ์แห่งมิติต่อให้นักรบระดับเซียนขั้นแปดตัวจริงก็สู้เราไม่ได้บางทีนี้อาจจะทำให้ตราสัญลักษณ์สรุปว่าเราผ่านเงื่อนไขข้อสองแล้วจึงทำลายฉนวนชั้นที่สองเสีย แม้เงื่อนไขของการทำลายฉนวนของตราสัญลักษณ์หัวหน้าปูชนีสถานจะถูกกำหนดไว้ชัดเจน แต่ก็ยังขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของความเป็นจริงอย่างที่นักปราชญ์คุยเคยพูดไว้ว่าตราสัญลักษณ์หัวหน้าปูชนีสถานจะเป็นผู้ประเมินว่าเงื่อนไขเหล่านั้นบรรลุหรือยัง บางทีตราสัญลักษณ์อาจมองว่าผู้นั้นเข้าถึงวรยุทธ์ระดับเซียนขั้นแปดแล้วด้วยการวัดระดับพลังปราณซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่น่าแปลกใจที่มันจะตัดสินว่าจางเซเวียนสำเร็จวรยุทธ์ระดับเซียนขั้นแปดแล้วเพราะถึงอย่างไรเขาก็เป็นนักรบที่ฝึกฝนเคล็ดวิชาเทียบฟ้าซึ่งทำให้เขาเหนือชั้นกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันอยู่มาก ขอดูหน่อยเถอะว่าอะไรอยู่ใต้ฉนวนชั้นที่สอง ในการถอดรหัสฉนวนชั้นแรกได้ผลออกมาว่าตราสัญลักษณ์นี้คืออาวุธอันทรงพลังและทำให้เขามีอำนาจควบคุมมัน ดังนั้นฉนวนชั้นที่สองก็น่าจะมีอะไรอยู่ภายในเช่นกัน จางเซเวียนจึงเพ่งสมาธิเข้าสู่ฉนวนข้อมูล สองถึงสาม บรรทัดปรากฏขึ้นในหัวสมองของเขาอย่างรวดเร็ว เออ จางเซเวียนคิดว่าการทำลายฉนวนชั้นที่สองคงจะทำให้ตราสัญลักษณ์หัวหน้าปูชนีสถานกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังขึ้นอีกซึ่งจะช่วยเขาในสถานการณ์ตอนนี้ได้แต่กลับไม่เป็นอย่างนั้น สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้ฉนวนชั้นที่สองคือค่ายกลทะลุมิติซึ่งจะนำพาผู้นั้นไปสู่มิติที่ถูกซุกซ่อนอยู่จัดทำขึ้นโดยผู้ก่อตั้งหัวหน้าปูชนีสถานที่อยู่ในนั้นคือมรดกตกทอดของเคล็ดวิชาดวงตาสวรรค์แห่งเก้าพื้นดินเบื้องล่างและภูมิปัญญาที่เหล่าบรรพบุรุษทิ้งไว้ เป็นเรื่องดีหากทำลายฉนวนชั้นที่สามได้แต่สำหรับตัวเขาในตอนนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรมากนัก สิ่งที่เขาต้องการในตอนนี้คือความแข็งแกร่งที่มากพอจะรับมือกับผู้อาวุโสที่หนึ่งต่างหาก เขาต้องแก้ปัญหาเกี่ยวกับตระกูลจางให้สิ้นซากไม่อย่างนั้นด้วยอิทธิพลที่ตระกูลจางมีในทวีปแห่งปรมาจารย์ต่อให้ตอนนี้เขาหนีรอดไปได้ก็คงหนีไปได้ไม่ตลอดอีกอย่างก็ไม่มีใครบอกได้ว่าตระกูลจางอาจจะใช้บรรดาลูกศิษย์ของเขาเป็นตัวประกันเพื่อบีบบังคับเขาหรือเปล่า แถมค่ายกลทะลุมิตินี้ก็ใช้ได้เพียงครั้งเดียวเมื่อถูกเปิดใช้งานมันก็จะสูญเสียอานุภาพไปดังนั้นอย่างน้อยเขาก็ต้องเตรียมตัวให้ดีก่อนที่จะมุ่งหน้าไปและต้องตั้งเป้าหมายที่จะเชี่ยวชาญเคล็ดวิชาดวงตาสวรรค์แห่งก้าวพื้นดินเบื้องล่างให้ได้พร้อมกันทีเดียวด้วย แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือตอนนี้จางเซเวียนไม่อยู่ในสภาพที่จะฝึกฝนวรยุทธ์ได้อาการเวียนหัวที่เกิดจากความไม่สัมพันธ์กันระหว่างจิตวิญญาณต้นกำเนิดกับกายเนื้อทำให้เขารับมือกับมันได้ยากนับประสาอะไรกับการฝึกฝนศาสตร์แห่งการหยั่งรู้อันล้ำลึก บึ้มบึ้ม บึ้ม ขณะที่จางเซเวียนกำลังคิดหนักเสียงระเบิดดังลั่นก็ดังขึ้นกลางอากาศฉุดเขากลับสู่ความเป็นจริงเมื่อเงยหน้าดูก็เห็นอสูรมังกรบาดาลกับอสูรเพลิงนรกถูกโจมตีจนหงายหลังกลับมาการปะทะกับผู้อาวุโสที่หนึ่งทำให้มันทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บสาหัส แม้จะเป็นอสูรระดับเซียนที่ทรงพลังแต่ก็ยังห่างไกลนักกับผู้อาวุโสที่หนึ่งของตระกูลจาง ถ้าอีกฝ่ายไม่ได้ถูกสายฟ้าฟาดอยู่ตลอดเวลาพวกมันคงพ่ายแพ้ไปนานแล้ว จางเซเวียนเงยหน้ามองหมู่เมฆและสายหัวสายฟ้าคงจะอยู่ได้อีกไม่นานนัก การฟาดลงมาอย่างไม่หยุดหย่อนของสายฟ้าได้กลืนกินพลังงานของการทดสอบสายฟ้าไปเกือบหมดและมันก็เริ่มอ่อนแรงเท่าที่ดูมันคงจะฟาดลงมาได้อีกแค่ สองถึงสาม สายก่อนที่จะสลายตัวไป ฟิววววะ ในตอนนั้นอสูรเพลิงนรกใช้ผ้าไม้ตายใบสุดท้ายของมัน มันปลดปล่อยเพลิงนระก็ออกมาจนถึงหยาดหยดสุดท้ายเพลิงนั้นเข้าแผดเผาผู้อาวุโสที่หนึ่งความร้อนจากการโจมตีทำให้พื้นดินกลายเป็นสีดำและท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำในเวลาเดียวกันอสูรมังกรบาดาลก็ใช้โอกาสนี้ย่องเข้าไปด้านหลังผู้อาวุโสที่หนึ่งและลอบโจมตี การร่วมมือกันของอสูรทั้งสองตัวทำให้แม้แต่ปรมาจารย์ระดับเก้าดาวก็ยังปั่นป่วนแต่ผู้อาวุโสที่หนึ่งไม่แสดงความตื่นตระหนกออกมาแม้แต่น้อยเขาปิดกั้นพื้นที่รอบตัวเขาไว้ก่อนจะกำจัดเปลวเพลิงออกไปด้วยพลังฝ่ามือทำลายการโจมตีของพวกมันได้อย่างง่ายดาย เมื่อการทดสอบสายฟ้ามีขนาดเล็กลงเรื่อยๆพละกำลังของผู้อาวุโสที่หนึ่งก็เริ่มจะแข็งแกร่งขึ้นก่อนหน้านี้ทั้งอสูรมังกรบาดาลกับอสูรเพลิงนรกยังพอจะสู้กับอีกฝ่ายได้อย่างทัดเทียมกันแต่ตอนนี้เห็นชัดแล้วว่าสถานการณ์กำลังเข้าข้างผู้อาวุโสที่หนึ่ง นายท่านพวกเราสู้เขาไม่ไหวแล้วคุณต้องหาทางออกจากพื้นที่นี้แล้วล่ะอสูรเพลิงนรกส่งโทรจิตเร่งจางเซเวียนอย่างร้อนใจ จางเซเวียนพยักหน้า ถึงจะเป็นครั้งแรกที่เขาได้เผชิญกับการต่อสู้ระดับนี้แต่ก็บอกได้ว่าไม่ช้าอสูรทั้งสองตัวของเขาจะต้องพ่ายแพ้แน่และก็แน่นอนว่าผู้อาวุโสที่หนึ่งจะต้องเอาชีวิตของเขาทันทีที่มันทั้งสองตัวพ่ายแพ้ เราต้องออกไปให้ได้เดี๋ยวนี้จางเซเวียนพึมพำขณะกระโจนขึ้นสู่กลางอากาศและบินไปยังทิศทางตรงกันข้ามแต่ยังไม่ทันที่จะไปได้ไกลก็พลันรู้สึกอ่อนแรงขึ้นมาระหว่างการบินและตกตะไคร้ลงมากองอยู่กับพื้น ท่านอาจารย์จางจิ้วเซียวรีบเข้ามาพยุงจางเซเวียน ผมไม่เป็นไรจางเซเวียนพูดขณะนวดศีรษะ ดูเหมือนเขายังไม่พร้อมจะเดินทางไปไหนจนกว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องความไม่สัมพันธ์กันของจิตวิญญาณต้นกำเนิดกับกายเนื้อให้ได้เสียก่อน จางเซเวียนพยายามระงับความเวียนหัวไว้เขามองไปและเห็นว่าผู้อาวุโสที่หนึ่งเข้ามาใกล้กว่าเดิมหมู่เมฆที่ก่อตัวเป็นพายุอยู่กลางอากาศดูจะหมดเรี่ยวแรงและเริ่มจะเสื่อมสลายไปแล้ว ไสหัวไปเมื่อปราศจากการทดสอบสายฟ้าผู้อาวุโสที่หนึ่งคำรามกร้าวขณะปล่อยพลังเต็มพิกัดจากสองฝ่ามือเข้าใส่อสูรทั้งสองตัว บึ้มบึ้มมอมอ พละกำลังมหาศาลจากฝ่ามือทำให้อสูรมังกรบาดาลกับอสูรเพลิงนรกถึงกับกระเจิงแรงปะทะนั้นทำให้อาการบาดเจ็บที่พวกมันได้รับจากการสู้รบเมื่อครู่กำเริบรุนแรงขึ้นอีกพวกมันสลบไปทันที หลังจากเล่นงานอสูรทั้งสองตัวแล้วผู้อาวุโสที่หนึ่งก็หันสายตาโหดเหี้ยมมาหาจางเซเวียนเมื่อหวนนึกถึงการเหยียดหยามที่เขาได้รับตลอดระยะเวลาสั้นๆที่ผ่านมาผู้อาวุโสที่หนึ่งเหยียดริมฝีปากยิ้มขณะพูดว่าจางเซเวียนถึงเวลาที่แกต้องชดใช้แล้ว เขาเคาะนิ้วแล้วกระแสดับฉีก็พุ่งเป็นสายเข้าหาจางเซเวียน วิง แต่ก่อนที่มันจะเข้าถึงตัวจางเซเวียนตราสัญลักษณ์อันหนึ่งก็ปรากฏขึ้นขวางทางกระแสดับฉีทำลายมันราวกับเป็นประการ จางเซเวียนรู้ดีว่าเขาไม่อาจต้านทานการโจมตีของผู้อาวุโสที่หนึ่งได้ในสภาพแบบนี้จึงตัดสินใจโยนตราสัญลักษณ์หัวหน้าปูชนียสถานออกไป ผู้อาวุโสที่หนึ่งแห่งตระกูลจางผมจางเซเวียนปรมาจารย์ระดับแปดดาวที่ได้การยอมรับจากสภาปรมาจารย์ถึงผมจะได้ทำอะไรผิดพลาดลงไปคุณก็ควรจะแก้ไขปัญหานี้ด้วยการรายงานเรื่องของผมให้กับสภาปรมาจารย์รับรู้ คุณควรจะรู้ดีว่ามีแต่สภาปรมาจารย์เท่านั้นที่มีคุณสมบัติเพียงพอจะตัดสินการกระทำของเหล่าปรมาจารย์ได้คุณจะทำเป็นหูหนวกตาบอดกับกฎเกณฑ์ของสภาปรมาจารย์หรือจางเซเวียนตวัดด้วยทีท่าวางอำนาจ ปรมาจารย์แกยังมีหน้าเรียกตัวเองว่าปรมาจารย์อีกหรือคำนั้นทำให้ความโกรธของผู้อาวุโสที่หนึ่งพลุ่งพล่านขึ้นอีก บุคคลที่ฝึกฝนศาสตร์ซึ่งผิดทำนองคลองธรรมของผู้พยากรณ์จิตวิญญาณยังจะมีหน้าเปล่าประกาศว่าตัวเองเป็นปรมาจารย์อีกได้อย่างไร แน่นอนว่าเขาต้องรายงานเรื่องนี้ให้สภาปรมาจารย์รับรู้และให้พวกเขาสืบเสาะเรื่องราวอย่างถี่ถ้วนแต่ก่อนหน้านั้นเขาจะต้องสังหารชายหนุ่มคนนี้ให้ได้เพื่อระบายความแค้นในหัวใจเสียก่อน ตายซะผู้อาวุโสที่หนึ่งตวาดก้องขณะปล่อยพลังฝ่ามือเข้าใส่จางเซเวียน ปัง พลังฝ่ามือนั้นปะทะกับตราสัญลักษณ์หัวหน้าปูชนียสถานและเพราะไม่อาจต้านทานพลังฝ่ามือได้ตราสัญลักษณ์จึงพุ่งกลับเข้ามาสู่ฝ่ามือของจางเซเวียนจากนั้นผู้อาวุโสที่หนึ่งก็ปล่อยพลังจากฝ่ามือออกมาอย่างต่อเนื่องราวกับจะไม่ยอมหยุดจนกว่าจะเล่นงานจางเซเวียนให้เละเป็นเนื้อบดได้ คุณ จางเซเวียนถึงกับตื่นตระหนก คำพูดของเขาไม่ได้ผลชัดเจนว่าผู้อาวุโสที่หนึ่งจะไม่มีวันล้มเลิกจนกว่าเขาจะตายในเวลาเดียวกันอาการเวียนหัวแสนสาหัสที่เล่นงานเขาอยู่ก็ทำให้เขาหมดความสามารถทั้งจะต่อสู้และบินหนี ในช่วงเวลาที่แสนจะสิ้นหวังนี้เขากระดิกนิ้ว ฟึบ ศีรษะขนาดมหึมาปรากฏขึ้นตรงหน้ามันตกตะไตลงไปทับผู้อาวุโสที่หนึ่งอย่างแรง แม้ประสิทธิภาพการต่อสู้ของศีรษะของไอ้โหดจะไม่อาจเทียบได้แม้แต่กับนักรบระดับเซียนขั้นแปดแต่การปรากฏตัวอย่างปุบปับรวมถึงน้ำหนักของมันประกอบกับความเหนื่อยอ่อนและอาการบาดเจ็บที่ผู้อาวุโสที่หนึ่งสะสมไว้ตั้งแต่ตอนที่รับมือกับการทดสอบสายฟ้าและอสูรทั้งสองตัวก็ทำให้ผู้อาวุโสที่หนึ่งแน่นิ่งไปได้ชั่วขณะ ท่านอาจารย์เมื่อเห็นศีรษะที่ท่านอาจารย์ของเขานำออกมาจางจิ้วเซี่ยวตาค้างด้วยความพรั่นพรึง เขาหันไปมองจางเซเวียนและเห็นอีกฝ่ายรีบอสะบัดข้อมือพร้อมกับนำตราหยกอันหนึ่งออกมา มันคือตราหยกสื่อสารที่มีข้อความจารึกอยู่บนนั้น มันเรืองแสงจางๆออกมาราวกับมีข้อความสำคัญบางอย่างถูกส่งมาถึง จางเซเวียนแตะลงไปบนตราหยกอย่างแผ่วเบา วิง ใบหน้างดงามใบหน้าหนึ่งปรากฏขึ้นบนผิวหน้าของตราหยกสื่อสารแม้ภาพจะพร่าเลือนแต่ก็ยังบอกได้ว่าอีกฝ่ายเป็นสาวน้อยที่มีความงดงามอย่างหาตัวจับยาก จางจิ้วซีอยู่ตะงักไปกับความงามของใบหน้านั้นอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะรู้สึกตัวว่าอีกฝ่ายคือศิษย์พี่คนแรกของเขาเจ้าหย่า ถึงเขาจะไม่เคยเห็นเจ้าหย่ามาก่อนแต่ก็เคยได้ยินเรื่องความงดงามของเธอมามาก ตอนนี้เจ้าหย่าหน้าดำคร่ำเครียดด้วยความกังวลเสียงของเธอบ่งบอกความพรั่นพรึงอย่างล้ำลึกเธออุทานออกมาท่านอาจารย์ช่วยฉันด้วย ฟึบ ภาพนั้นหายวับไปจากนั้นตราหยกสื่อสารก็เรืองแสงออกมาพร้อมกับแตกกระจายเป็นเสียง JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง